พี่แพรวมาตัวนี้แล้วโหยีราฟเต็มเลยค่ะ พี่แพรวเข้าไปเลยค่ะลูกโห พี่แพรวกล้ามาก <laughs> มีถอยหลังด้วยนะคะ เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยอ้าวไม่เข้าไม่เข้า นี่เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่แพรวน้องพราวมาที่ไหนคะ ซาฟารีเวิลด์ค่ะวันนี้จะมาดูยีราฟกันใช่ไหมคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ โอ้นกตัวใหญ่มากเลยค่ะพี่แพรวน้องพราวเห็นไหมคะ พี่แพรวน้องพราวเห็นนกไหมคะลูกเห็นไหมคะใหญ่ไหมคะ จะเข้าไปดูวัวทะเลกันนะคะวัวทะเลจะอยู่ในห้องนี้ซึ่งเป็นห้องแอร์นะคะไปเลย นี่เลยค่ะ ปลาจะอยู่ในตู้กระจกแบบนี้ใหญ่ๆนะคะ นี่เลย โอ้วัวทะเลมาแล้ว โห ตัวใหญ่มากเลยทุกคน โอ้โห กินแล้วกินผักแล้ว กินใหญ่เลยมากี่ตัวพี่แพรวน้องพราวนับสิคะมากี่ตัวคะ หนึ่งสอง สาม นี่นี่พี่แพรวมาดูนี่แล้วกินใหญ่เลย พี่แพรว
ว้าว ว้าว นี่คือแม่แม่มันเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พ่อมันเหรอ ก็พ่อมันเหรอ
โหดูดิแย่งกันกินใหญ่เลย
มันมีสองตัวแล้วก็ยาย
นับสิคะมีกี่ตัววัวทะเลพี่แพรวน้องพราวนับสิคะ
สี่ห้า
กี่ตัวคะ ห้าตัว โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เรา วัวตก เขาทำอะไร
กำลังกินผักอยู่นะคะ
เดี๋ยววัวตก
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ เสือมีหนึ่งตัว สองตัว โอ้ เสือตัวใหญ่มากเลยโอ้อ้าปากด้วย มีถ้ำให้ มีถ้ำเสือด้วยนะคะไปพี่แพรวมา มีถ้ำนะคะ นี่ค่ะโผล่ขึ้นมาก็จะเจอเสือตรงนี้นะคะ สามตัวอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ เข้ามาก็จะมาอยู่ในถ้ำเสือตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็จะได้เห็นเสือชัดๆอย่างนี้เลยค่ะ
พี่แพรมายืนนี่ไหม เดี๋ยวก็ตก
นี่ตัวใหญ่มากเลย นี่เสือตัวใหญ่มากเลย เสือตัวใหญ่ไหมคะพี่แพรวน้องพาวเสือตัวใหญ่ไหมคะปลาสวายเผือกนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ตัวใหญ่มากเลยปลาสวายเผือกนะคะ มีเป็นตู้ใหญ่มากปลาสวายเผือกนะคะ อันนี้พี่แพรวน้องพาวกำลังจะมาซื้ออาหารยีราฟนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ามาเลยค่ะ จ้าลูก สองกระป๋องค่ะ
จัง
สวัสดีครับ อันนี้ค่ะ อันนี้ของพี่แพรวนะคะ พี่แพรวรับเลยค่ะ อันนี้ของน้องพาวนะคะ
ชมพูค่ะ
นี่ยีรายีราฟรอเราเยอะเลย พี่แพรวน้องพาวมาเร็วให้อาหารเร็ว มาแม่ช่วยมา
คนที่ไม่บอก
อ้าวไหนเมื่อกี้บอกไม่กลัวทำไมตอนนี้กลับกลายเป็นกลัวได้
จุงป้าจุงเข้าไป จุงสองคนค่ะ เฮ้ย
<laughs> พี่แพรวให้อาหารยีราฟแล้วนะคะ โอ้ตาน้องมั่งมา
น้องไม่เอาเหรอ ไม่เอา น้องไม่เอาไม่เป็นไรไม่เอาไม่เป็นไร น้องไปยืนกับแม่
น้องร้องไห้เลยกลัวค่ะ พี่แพรวไหน พี่แพรวไม่กลัวเหรอคะ
ไม่เอาค่ะน้องไม่ต้องกลัว
พี่แพรวมาตัวนี้แล้วโห ยีราฟเต็มเลยค่ะ พี่แพรวเข้าไปเลยค่ะลูก โห พี่แพรวกล้ามาก มีถอยหลังด้วยนะคะ เดินหน้าหน่อย เดินหน้าหน่อย อ้าวไม่เข้า ไม่เข้า นี่ เก่งมากค่ะ
กล้วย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 ง่ายกล้วย
น้องพาวกลัวนะคะ นั่งอยู่ข้างหลังนู้นเลยค่ะ อ่ะพี่แพรวมาอีกเร็วค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งกล้วยเอาหินง่ายพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ มาเลยค่ะ โห ยีราฟเต็มเลยนะคะ ยีราฟเยอะเลยนะคะทุกค นโห ยีราฟเยอะมาก
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
โอ้ป๊าให้อาหารยีราฟนะคะ กินใหญ่เลยค่ะ ส่วนพี่แพรวน้องพราวนั้น
หลายทีแล้ว
พี่ให้ไปหลายทีแล้วเหรอคะแล้วน้องอะคะกลัวหรือเปล่าคะ กลัวค่ะยีราฟเยอะมาก ยีราฟเยอะมาก มาล้างมือนะคะ พี่แพรวล้างมือเองเลยเหรอคะ น้องพราวล้างเองหรือเปล่าคะลูก
ค่ะ มีแต่ที่เป่าค่ะไม่มีกระดาษทิชชู่นะคะ
อ่าโอเค
เรามีผ้ามาค่ะลูก
ไป อุ้ยอุ้ยทำไมไม่กิน
น้องล้างเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะลงค่ะ อ่าไป
ให้อาหารยีราฟเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นกันต่อนะคะ